เดี๋ยววันนี้จะเซอร์ไพรส์เมียด้วยนะครับ ด้วยนี่ดูซิว่า MadamPam จะเป็นยังไง เมียจ๋าหันหน้ามาซิอุ้ยนึกว่าผีบ้านผีเรือนอ่ะนี่จ้ะแตนแตน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอซื้อกระเป๋า Hermès มาให้ฉันเหรอ
อืมดูยังไง Hermès จ้าลองแกะดูก่อนจ้า
ก็กล่องมันสีส้ม
เออ
ใบนึงเป็นแสนไม่ได้นะ
ดูใช่ไหม
เดี๋ยว Hermès ปลอมเหรอ
ขนมมงคลขนมไหว้พระจันทร์
แล้วถ้าอย่างนั้นฉันไม่ต้องแต่งเป็นเซเลอร์มูนเหรอ
แต่งไปเลยจ้าลูกค้าเธอส่งมาให้เนี่ย
สรุปไม่ได้ลงทุนอะไรเลย
<laughs> อ่ะลองแกะดูซิว่าข้างในเป็นยังไง
โอ้
อืม
กูว่าไม่ใช่ขนมไหว้พระจันทร์หรอก
<laughs> จะนึกว่าสบู่
กูก็แต่ว่าอยู่เนี่ยแบรนด์สบู่ชัดๆอุ้ยแต่สวยไปปะ
นี่ ดูสิหูกล่องก็พรีเมียม
โอ้ยลูกค้าขาดูดิแฟนคลับรักเราขนาดนี้ผัวรักได้ยังไม่เท่าครึ่งของแฟนคลับเลยสรุปนี่เธอซื้อหรือว่าแฟนคลับให้
หา เอฟ ซี เธอให้มา
อย่าถามนะคะว่าทำไม MadamPam ไม่ผอม
<laughs>
อ่ะนี่ค่ะของแบรนด์เบเกอรี่ฮาร์ดมันอ่านว่าฮาร์ดหรือฮุด
เออ <laughs> ฮัท
ฮัทเชยฮัทเชยฮัทเชยอยากรู้จังเลยแล้วใครเอ่ยถึงฉันอ่ะดูกล่องแพ็กเกจสวยงามนะคะเราจะเก็บไว้เป็นที่ระทึกค่ะอันนี้คือไส้ทุเรียนอันนี้คือไส้สตรอเบอรี่นะคะอ่ะเริ่มต้นด้วยไส้ทุเรียนค่ะดูเรียน
เออ <laughs> แล้วเขียงไปไหน
ไม่มี
<laughs>
บ้านกูมีแค่นี้หั่นครึ่งค่ะอุ่นแน่นมาก
ขนมไหว้พระจันทร์แน่นหรือมีดทื่อ
มีทื่อนะคะดู
<laughs> โอ
อุ้ยน่าทานมาก
้
อ่าจะท้าชิมหรือท้าชิม
อ่าไหนกินซิอร่อยไหมจ๊ะ
อืมอร่อยกินยังไงก็เหมือนทุเรียนกวนไม่เหมือนขนมไหว้พระจันทร์ไม่ได้แป้งเขาบางเนื้อเขาแน่นนะคะแล้วก็นี่ข้างในเนี่ยโอ้โหเลิศตัวดีแหมนั่งเป็นเด็กอื้ออึงเลยนะกินเต้เป็นไง
<laughs> อืม อืม อืมอร่อย
อร่อยนะทำหน้าอร่อยให้จริงใจกว่านี้หน่อยสิ
เอออร่อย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  อร่อยมากครับ
เรื่องแดกไว้ใจ MadamPam ค่ะ
อืม
ไส้สตรอเบอรี่ค่ะดูอุ้ยนี่เห็นไหมเป็นเนื้อของสตรอเบอรี่อบแห้ง
อะไรจ๊ะ เออ เออ
แน่นี่
ไหนชิมชิ้นที่ชิ้นนั้นชิมสิ
อืมไข่เล็กๆมีหลายรสชาติมีช็อกโกแลตมีอะไรอีกนะ
ไม่รู้
ที่คุณบอกมีช็อกโกแลตมีทุเรียน
มีเห็ดทัฟเฟิล
มีสตรอเบอรี่มีเห็ดทัฟเฟิล
เออ
มีอะไรนักหนาก็ไม่รู้เยอะเกิน
<laughs>
น่ากินมาก
อืมอืม
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
ไหนกินบ้างสิ
เชื่อไหมว่าเรานึกถึงขนมไหว้พระจันทร์อ่ะเรานึกแต่รุ่นแบบว่าฟักทองหรือเป็นไอ้อะไรนะไส้ฟักไส้ทุเรียนไส้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไส้สตรอเบอรี่คุณรอด
เออ เออ เออเออ
อืม
ไหนกินบ้างสิอืมเอออร่อยแฮะ
เนาะ
อืมอืม
คือรสเอาไปเลยค่ะห้ากะโหลก เออไม่ใช่ห้าดาวนี่
อืม เอฟ ซี เลยบอกทำปีละครั้ง
ทำปีละครั้ง อยากซื้อก็ซื้อ ไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องถาม จบรู้เรื่อง
<laughs> เออ อร่อยอ่ะ
อร่อยของจริงนะคะ ก็ขอบคุณแฟนคลับนะคะ ที่แบบว่าใส่ใจMadamPam นะคะแต่ถ้าความดันขึ้นเนี่ยช่วยด้วย
อืม <laughs>
<laughs> เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้พอเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราไปกินก่อนนะ อร่อย